สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปแรนดอมคลิปนี้นะคะ วันนี้ใบเตยมาในหัวข้อนี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แบบฉับพลันทันใจนะ จะเป็นเรื่องอะไร ไปชมไปฟังกันเลยค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ถ้าคลิปนี้ดึงดูดคุณนะคะ ก็ขอให้คุณมีพลังงานดีๆ สถิตอยู่กับตัวคุณค่ะ ไพ่ขึ้นมาใบแรกเป็น 6 ดาบนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของสถานการณ์ที่กำลังจะคลี่คลายนะคะ หากคุณกำลังเจอกับปัญหานะคะ เจอกับอุปสรรคในชีวิต ตัวคุณเองนะคะ ก็จะเหมือนกับคลี่คลายสถานการณ์ผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้นะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครั้งยิ่งใหญ่และแบบฉับพลันทันใจที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็คือความสุขความสมหวังกำลังจะบังเกิดนะ เรื่องที่คุณคิดเอาไว้ในใจนะ ว่าคุณจะทำได้ไหม มันจะเป็นไปได้ไหม มันจะสำเร็จไหม มันจะให้ผลในด้านดีๆหรือเปล่านะคะ เป็นไปได้อย่างมากที่คุณจะประสบความสำเร็จและได้รับข่าวดีนะคะ คนที่รอการติดต่อสื่อสารจากคนรัก จากคนที่อยู่ทางไกล จากคนที่อยู่ไกลจากคุณก็มีเกณฑ์ที่จะมีการติดต่อสื่อสารกันเกิดขึ้นนะคะ แล้วช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเซนส์แรงสัมผัสที่6เนี่ยเปิดนะคะ เราเองเนี่ยเวลาคิดอะไรนะคะ มันจะมีลางสังหรณ์ที่คอยมาไกด์มาเตือนเราเสมอ เพราะฉะนั้นเชื่อตัวเองนะคะ เชื่อตัวเองเซนส์ของคุณค่อนข้างแม่นยำเลยนะคะ ใบต่อมานะคะเป็น Queen of Wands นะคะ ตัวคุณเองจะประสบความสำเร็จในเรื่องของงานอย่างมากเลยนะคะ หยิบจับอะไรทำโครงการไหนก็สำเร็จนะคะ น่ายินดีมากๆเลย และที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่ไปสอบนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีด้วยนะคะมาดูกันต่อการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบฉับพลันทันใจจะเป็นเรื่องอะไร ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เดทเลยนะคะ บางท่านได้โยกได้ย้ายนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะได้งานใหม่ได้ลาออกจากงานเก่าเพื่อไปเริ่มงานใหม่ อันนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญเลยนะ คือโอกาสดีนาทีทองอย่าไปกลัวนะคะ ถ้าเราตกงานอยู่เรารอคอยไม่ใช่รอคอย <laughs> รอคอยเรื่องงานนะคะ เราก็จะได้รับข่าวดีเรื่องงานนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์ที่ไม่ตอบโจทย์ที่ทำให้คุณทุกข์ใจเสียความเป็นตัวของตัวเอง จะมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นนะคะ บางคนได้ย้ายบ้านใหม่ บางคนได้ย้ายที่ทำงานใหม่ บางคนเนี่ยนะคะมีการจบสิ่งเก่าเพื่อเริ่มสิ่งใหม่เห็นไหมคะ The Magician ขึ้นมานะคำพูดคำจาเนี่ยมีเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะแหมมีมนตรามากๆเลย เพราะฉะนั้นจะคิดจะทำอะไรสำเร็จแน่นอน ขอให้คุณโชค